สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้นำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาฝากอีกคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ บ้านไผ่เมืองพลเลขพิเศษแล้วก็ยาย่าโมออกศึกนะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก เดือนสี่ ปีหกสี่จ้ะพี่น้องจ้า เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาไปเบิ่งตัวเลขกันเลยค่ะ อันนี้เป็นเลขพิเศษ วันนี้ให้มาสามหกหนึ่งกับหกหนึ่งแปด หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งแปด สามหนึ่ง สามห้า แล้วก็สามเก้า เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เลขทุกเลขที่เอาลงให้นี่คือเป็นในแค่แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับเลขพิเศษนี่งวดที่แล้วเนี่ยเข้าสามตัวโตดค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็เลย ถือโอกาสหยิบมาฝากมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เห็นได้ชมกันค่ะพี่น้อง คันเจ้าใดเขาเจ้าใด เด็ดก็ต้อง นำมาฝากมาตอนกันคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งงวดที่แล้วกันค่ะว่ามันเข้าแบบใดเข้ายังไงเข้าโตใด นี่ค่ะงวดที่แล้ว ศูนย์เจ็ดสอง แล้วก็สองตัวนี่เข้าตรงๆ สามตัวนี่เข้าโตดเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปไปชมย่าโมออกศึก อันนี้เป็น งวดใหม่เด้อค่ะงวดประจำวันที่ สิบหก เดือนสี่ ปีหกสี่ ย่าโมออกศึกนี่ให้หลักสิบมากค่ะ หนึ่ง สาม หก เก้า แล้วก็สิมีเลขเด่นล่างมา หนึ่ง สาม หก หก เก้า นี่ หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ อันตัวแถบสีเขียวๆอยู่กลางๆเลยค่ะพี่น้องเด้อ แล้วก็มาจับคู่ จับคู่ก็สิได้หลายหางในพี่น้องเด้อ พี่น้องก็เลือกเอาค่ะพี่น้องค่ะ เอาตัวดับมาตัดออก ให้มันเหลือแต่ตัวเด่น เดี๋ยวสิเอางวดที่แล้วอ่าเปรียบเทียบให้เบิ่งนำค่ะพี่น้องค่ะ ว่ามันเข้า อันนี้ นี่เป็นของงวดที่แล้วค่ะพี่น้องค่ะ เข้าตัวกลับเนาะค่ะเนาะ มันหลายหางอีหลีค่ะสำหรับอันนี้ แต่ว่าพี่น้องก็เอาไปเบิ่งค่ะ เอาไปเปรียบเทียบกันเบิ่งว่าตัว ใดมักตัวใดชอบเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เจ้าสุดท้าย เป็นของบ้านไผ่เมืองพลค่ะพี่น้องค่ะ บ้านไผ่เมืองพลนี่ก็หลุดหลาย หลุดหลาย งวดแล้ว งวดนี้ก็เอามาให้เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางซื่อๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ถึงเพิ่นสิหลุดแต่ว่าเพิ่นก็มีเอ่อชื่อเสียงแน่ เข้าดนเข้าปีปีที่แล้วเนี่ยก็เข้าคักเข้าแน่เนาะพี่น้องเนาะ ปีนี้ก็เลยเอามาให้เบิ่งเปรียบเทียบเบิ่งกันค่ะพี่น้องค่ะ เอาไว้พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทาง เบิ่งตัวเลขแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ยายวันพาส่องเลขนำเลยเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้เอาของแอดต่างๆมาฝากมาตอนค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณเจ้าของข้อมูล ขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้ด้วยค่ะสำหรับสูตรของยายวันก็สิคิดค้นหาให้เบิ่งให้ชมกันไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะสำหรับถ่ายคลิปนี้เอาตำบักหุ่งมาอ่างเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันแซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะตำแล้วใหม่ๆนี่ค่ะ